เจ้ายักษ์เสิร์ฟมาท็อปจันเปิด เจ้าบูทยกเข้าไปท็อปจันปักเข้าให้เรียบร้อย เอาเจ้าเบนเปิดหนึ่งเจ้ายักษ์ยกเข้ามาเจ้าเบนเตะเรียบร้อยโอ้โห เจ้ายักษ์เสิร์ฟมาท็อปจันเปิดหนึ่งเจ้าบูทยกเข้าไปท็อปจันปักเข้าให้เรียบร้อยดีเตะเต็มข้อล่อเต็มเหนียว เอาเปิดหนึ่ง เอายกเอาเตะมาท็อปจันเปิดเจ้าบูทยกเข้าไปท็อปจันปักเข้าให้เรียบร้อย เอาเจ้าเบนเตะมาเจ้าท็อปจันเปิดเจ้าบูทยกเข้าไปท็อปจันปักเข้าให้เรียบร้อยโอ้โห ปักเข้าให้อุ้ยมาเร็ว3-3เจ้ายักษ์เสิร์ฟมาเจ้าบูทเปิดหนึ่งเอายกเข้าไปท็อปจัน โอ้โหถือว่ายังเปิดได้นะครับท็อปจันเสิร์ฟไปเจ้าเบนเปิดหนึ่งเจ้ายักษ์ยกเข้ามา ยกล้นยกล้นเจ้าบูทยกเข้าไปท็อปจันปักเข้าให้เรียบร้อย โอ้4-3โอ้ยเจ้าท็อปจันเสิร์ฟไม่ข้าม เอาเสิร์ฟมาท็อปจันเปิดหนึ่งเจ้าบูทยกเข้าไปท็อปจันปักเข้าให้เรียบร้อย เปิดหนึ่ง เอายกหล่นมาอยู่ที่ท็อปจันเจ้าบูทยกเข้าไปท็อปจันปักเข้าให้โอ้โห เอาเสือไปเอาเปิดหนึ่ง เจ้ายักษ์ยกเข้ามาเจ้าเบนเตะโดนเกี่ยวหลังเท้าเอาเจ้าบูทวิ่ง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 ไม่ทันแล้วครับโอ้โห เจ้ายักษ์เสือมาเจ้าบูทเปิดหนึ่งเอายกหวานหวานเจ้าท็อปจัน แก้ไขไม่ได้ เอาเสือมาเจ้าบูทเปิดหนึ่ง เอายกท็อปจันปักเข้าให้โอ้โห5-4เอาเสือไปเอาเปิดหนึ่ง ยกเข้ามาเจ้าเบนเตะโอ้โหท็อปจันเกี่ยวไม่ติดนะครับ เอาเปิดหนึ่ง เอายก ปักเข้าให้เรียบร้อย เอาเสือไปเอาเปิดหนึ่งเอายก ปักเข้าให้เรียบร้อยโอ้โห เอาเปิด โอ้เอาแล้วครับตอนเนี้ย เอา เปิด เจ้าบูทยกเข้าไปท็อปจันปักเข้าให้โอ้โหยกเข้าจุดเตะหายแล้วครับ5-5นะครับ ท็อปจันเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่ง เจ้ายักษ์ยกเข้ามาเจ้าเบนเตะมาเจ้าบูทเปิด เอายกท็อปจันเตะเข้าใส่เน็ตโอ้โห 5-5นะครับเอาเปิดหนึ่ง ยกเข้าไป ปักโดนเกี่ยวเอาเข้าต้นไม้เอายกเข้ามาเจ้าเบนเตะมา ไม่ข้าม เอาเปิดหนึ่งเจ้ายักษ์ยกเข้าไปยกห่างเจ้าเบนเตะเรียบร้อย5-5เอาเสือมาเจ้าบูธเปิดหนึ่ง เอายกท็อปจันปักเข้าให้โดนเกี่ยวเอายกเจ้าเบน ยกเข้าไปใหม่เจ้าท็อปจันปักเข้าให้เรียบร้อย
ยักษ์อย่าแกล้งเหนียวยักษ์เลย
5-5นะครับเอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่งเอายกเจ้าเบนเตะเรียบร้อย5-5นะครับเจ้ายักษ์เสิร์ฟมาเจ้าบูธเปิดหนึ่งเอายกท็อปจันปักเข้าให้เรียบร้อย
ยอมแล้วไม่ได้
5-5นะครับ
ได้เสียไม่เป็นไรให้ไป
เอาเปิดหนึ่ง
2,000เหมือนเดิม
เอายกเข้ามาเอาเจ้าเบนเรียบร้อย
ทีละ2,000เมตรดีกว่าดัง
เอาเปิดหนึ่ง เอายกท็อปจันเตะเข้าไปเอาเจ้าบีเจ้ายักษ์เกี่ยวอยู่ที่เจ้าเบนปักเข้าให้เรียบร้อย6-5เอาท็อปจันเปิดหนึ่ง เจ้าบูธยกขึ้นมาท็อปจันปักเข้าให้เรียบร้อยดี
ก็เวทใหญ่เวทหนึ่ง
5-6เอาท็อปจันเสิร์ฟมาเอาเปิดเจ้ายักษ์ยกเข้าไปเจ้าเบนเตะโอ้โหทัดเน็ตลงด้วย เอาครับเจ้าบูธยกเข้ามาเอายกล้นมาด้วยเอาเจ้ายักษ์ยกเข้าไปใหม่ เจ้าเบนเอาเจ้าบูธโอ้โห ไปแล้ว
ได้ เสีย200พอนะ
เอาเสือไปท็อปจันเปิดเจ้าบูธยกเข้ามาท็อปจันปักเข้าให้เรียบร้อย5-8นะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายกเจ้าเบนปักเข้าให้เจ้าบูธเรียบร้อย
ต่อ2ต่อ
8-5ท็อปจันเปิดหนึ่ง เจ้าบูธยกเข้ามาท็อปจันเตะเรียบร้อยไหมเรียบร้อย ท็อปจันเสิร์ฟมาเจ้ายักษ์เปิดหนึ่งเอายกอยู่ที่เจ้าเบนปักเข้าให้โอ้ยเตะเต็มข้อล่อเต็มเหนียวแล้วครับ8-5นะครับเอาเสิร์ฟไปท็อปจันเปิดหนึ่งเจ้าบูธยกเข้ามาท็อปจันปักเรียบร้อย เอาเปิดหนึ่งเจ้ายักษ์ยกเข้าไปเจ้าเบนเตะเข้าป่าเข้าดงไปแล้วโอ้โห 6-8นะครับ ท็อปจันเสิร์ฟมาเอาเจ้ายักษ์เปิดหนึ่งยกสองเจ้าเบนเตะเรียบร้อย
ครับลูกเนี่ยพี่ท็อป
เอาเสิร์ฟไปท็อปจันเปิดหนึ่งเจ้าบูทยกเข้ามาท็อปจันปักเข้าให้โอ้โห6-8ท็อปจันเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่งเอาเปิดเอาเตะคนนะครับตอนนี้7-8ท็อปจันกำลังจะเสิร์ฟมาเจ้าเบนเปิดหนึ่ง เจ้ายักษ์ยกเอายกห่างเจ้าเบนยังเตะได้อยู่ท็อปจันเกี่ยวติดโอ้โห8-7เจ้ายักษ์เสิร์ฟไปท็อปจันเปิดหลังเท้าเอายกเองท็อปจันว่าไงเตะ9-7นะครับเอาเสิร์ฟไปเจ้าบูธเปิด เอายก โอ้โหยังแก้ไขได้นะครับ7-9ท็อปจันเสิร์ฟมาเอาเจ้าเบนเปิดหนึ่ง เจ้ายักษ์ยกเข้าไปยกล้น
ฟาว
เอาเสือไปท็อปจันเปิดเจ้าวูดยกเข้ามาท็อปจันปักเข้าให้ใส่เน็ตเอาแล้ว
เก็บฟันตัวเล็กๆ
10-7นะครับ เอาเปิดหนึ่ง เจ้าบูดยกเข้ามาท็อปจันเอายกล้น อยู่ที่เจ้ายักษ์เจ้าเบน ท็อปจันเปิดหนึ่งเจ้าบูดยกเข้ามาท็อปจันเตะ เอาแล้วจกไม่เข้าเตะไม่ได้นะครับเอาแล้วครับตอนนี้ ทางระยองเดินสายขึ้นแท่นนะครับ แล้วก็แต้มเดียวเกมนะครับ11-8เอาเปิด เอายกท็อปจันเตะมาใส่เน็ตอีกแล้วเกม จบเกมนะครับ เจ้า เบนกับเจ้ายักษ์เอาชนะไป